ก็ต้องได้เป็นอันนี้แล้วค่ะ ได้เอ็ดอยู่เอ็ดกินใช่ เอ็ดกินกันท่ายตอนลงคลิปก็ได้ท่ายนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆค่ะ ทุบหน่อไม้นะจ๊ะเพื่อนๆค่ะ พี่น้องเอ้ยได้ลงนะเอ็ดกินก็ได้ถ่ายคลิปมันจะนะ เอ็ดกินเผือกก็ดี เอ็ดกินก็ได้ถ่ายคลิปมันจะนะ เอ็ดกินเผือกก็ดี ทักทายจ้าเพื่อนๆจ้า เยสุมุกสิพา ทุบหน่อไม้อ้อมไว้ตะแกงมือแรงก่อนเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้าเนาะ น้อง นี่เป็นเธอยายมุกในเสื้อถุงสติ๊กเอามีกระเด่นจากเธอเนาะค่ะ ทุบหน่อไม้นะจ้าเพื่อนๆค่ะ เพิ่งจะเข้ามาจากสวนจ้าว่าสิแม็กอ้อมหน่อไม้นี่ละค่ะพี่ๆน้องๆจ้า ทุบไปเด้อจ้าเด้อแกงหน่อไม้ เอซ่าคนหมูจะแนวคนเอ็ดเร็วนี่มีซ่าก็คือซ่าเพราะมันมีมีอ่างก็คืออ่าง เนาะค่ะเนาะจ้าขั้นมีต้มเพื่อเพิ่นสุกซะก่อนเวลาทุบมันจะมีมุนเพื่อนว่ามันจะมีกระเด็นเพื่อนว่านะ ฮะ เห็นนะพันนั้น จ้ามันนั้นแก่ก่อนก็เริ่มมาอ้อมไว้สิ เนาะจ้าเนาะ มาเด้อจ้าเด้อข้าวบ่แพ้มากินข้าวเฮินยายมุกเด้อค่ะเด้อ นี่แต่ข้าวบ่แพ้ข้าวนะจ้านี่อึดกินดอก ต้มเพื่อเพิ่นสุกซะก่อนเวลาทุบมันจะมีมุนเพื่อนว่ามันจะมีกระเด็นเพื่อนว่านะ ฮะไม่ชอบจ้ะไม่ไม่ชอบมุน นะคะ เพื่อนเพื่อนจ้า จ้า ทุบค่อยๆนึงได้จ้ามีแม่นว่าหรือคู่ผึ่งมันละมุนเด้ เพราะว่ายายมุกคอยทุบอยู่ไม่ได้เหอะมันมุนแหง เพิ่งจะเข้ามาจากสวนจ้าว่าสิแม็กอ้อมหน่อไม้นี่ละค่ะพี่ๆน้องๆจ้า ทุบไปเด้อจ้าเด้อแกงหน่อไม้ ไม่ชอบค่ะไม่ชอบจ้ะ ไม่ชอบเพราะมันละเอียดค่ะค่ะชอบเพราะมันเป็น ต้อนเป็นชิ้นเป็นชิ้นใหญ่ๆยายมุก เพิ่งจะเข้ามาจากสวนจ้าว่าสิแม็กอ้อมหน่อไม้นี่ละค่ะพี่ๆน้องๆจ้า ทุบไปเด้อจ้าเด้อแกงหน่อไม้ เห็นเอสตอนเฮาทำงานพระเจ้าละเอสผืดเด้ เฮามีแม่นนักแสดงเนาะค่ะเนาะ แล้วเธอมาฟ้อนมาลำมากับฟ้อนลำไม่เป็นนะยายมุกนะคะ จ้า ทุบค่อยๆนึงได้จ้ามีแม่นว่าหรือคู่ผึ่งมันละมุนเด้ เพราะว่ายายมุกคอยทุบอยู่ไม่ได้เหอะมันมุนแหง มันก็ต้องได้เป็นอันนี้แล้วค่ะ ได้เอ็ดอยู่เอ็ดกินใช่ เอ็ดกินกันท่ายตอนลงคลิปก็ได้ท่ายนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆค่ะทุบหน่อไม้นะจ๊ะเพื่อนๆค่ะ พี่น้องเอ้ยได้ลง นี่เป็นเธอยายมุกในเสื้อถุงสติ๊กเอามีกระเด็นจากเธอเนาะค่ะ ทุบหน่อไม้นะจ๊ะเพื่อนๆค่ะ นักเนี่ย นี่จ้ะ เนาะพี่น้องแกงสูบจะมากินน้ำข้าวน้ำควายจ้า ปีกป่านานเนาะค่ะเนาะแกงหน่อไม้มันหอน โซดน้ำ มีคอนเทนต์เลยค่ะ นี่มีพี่เลอคอนเทนต์ก็ดีไม่ทันในคลิปลงอยู่มื้อนี้ ค่อยเป็นไปค่อยไปจ้ะเข้ามาแต่ศูนย์ ทุบจ้าทุบสดๆเลยจ้ายายมุก หลายคนหลายเบาค่ะห้าคนกับเบา เอซ่าคนมือแนวคนเอสเร็วนี่มีซ่าก็คือซ่าเพราะมันมีมีอ่างก็คืออ่าง เนาะค่ะเนาะจ้าท่านมี คนผู้นี้มีมากมุนคักนะ หลายแนวเลยนะ ว้ายอะไรตกแล้ว เอ็ดกินก็ได้ถ่ายคลิปมันจะนะ เอ็ดกินเผือกก็ดีไหมค่ะอืดอ่อย่าแล้วได้ค่ะหน่อไม้ก็เยอะอืดละ มันลาแล้วนะจ๊ะเนาะมันลาละ ทุบหน่อไม้นะจ๊ะ ไม่ชอบจ้ะไม่ไม่ชอบมุน นะคะ เพื่อนๆจ้า มาเด้อจ้ะเด้อข้าวบ่แพ้มากินข้าวเฮินยายมุกเด้อค่ะเด้อ นี่แต่ข้าวบ่แพ้ข้าวนะจ้านี่อึดกินดอก เด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้าไว้ละอ้อมหน่อไม้ก่อนมาที่นี่จ้า เอ็ดกินก็ได้ถ่ายคลิปมันจะนะ เอ็ดกินเผือกก็ดี เอ็ดกินก็ได้ถ่ายคลิปมันจะนะ เอ็ดกินเผือกก็ดี นี่เป็นเผือกยายมุกในเสื้อถุงสติ๊กเอานี่กระเด่นจากเธอเนาะค่ะ ทุบหน่อไม้นะจ้าเพื่อนๆค่ะ ทักทายจ้าเพื่อนๆจ้า เยสุมุกสิพา ทุบหน่อไม้อ้อมไว้ตะแกงมื้อแรงก่อนเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้าเนาะ น้องเห็นเอสตอนเฮาทำงานพระเจ้าละเอสผืดเด้ เฮามีแม่นนักแสดงเนาะค่ะเนาะ แล้วเธอมาฟ้อนมาลำมากับฟ้อนลำไม่เป็นนะยายมุกนะคะ นักแฮง นี่จ้ะ เนาะพี่น้องแกงสูบจะมากินน้ำข้าวน้ำควาย ทักทายจ้าเพื่อนๆจ้า เยสุมุกสิพา ทุบหน่อไม้อ้อมไว้ตะแกงมื้อแรงก่อนเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้าเนาะ น้องต้มเพื่อเพิ่นสุกซะก่อนเวลาทุบมันจะมีมุนเพื่อนว่ามันจะมีกระเด็นเพื่อนว่านะ ฮะ ทุบจ้าทุบสดๆเลยจ้ายายมุก หลายคนหลายเบาค่ะห้าคนกับเบา คนผู้นี้มีมากมุนคักนะ หลายแนวเลยนะ ว้ายอะไรตกแล้ว มาเด้อจ้ะเด้อข้าวบ่แพ้มากินข้าวเฮินยายมุกเด้อค่ะเด้อ นี่แต่ข้าวบ่แพ้ข้าวนะจ้านี่เอฟกินดอก ไม่ชอบจ้ะไม่ไม่ชอบมุน นะคะ เพื่อนๆจ้า ทุบหน่อไม้นะจ้าเพื่อนๆค่ะ พี่น้องเอ้ยได้ลงเห็นเอสตอนเฮาทำงานพระเจ้าละเอสผือเด้ เฮามีแม่นนักแสดงเนาะค่ะเนาะ แล้วเธอมาฟ้อนมาลำมากับฟ้อนลำไม่เป็นนะยายมุกนะคะ ต้มเธอเป็นสุกซะก่อนไม่ได้ทุบมันจะมีมุนเพื่อนว่ามันจะมีกระเด็นเพื่อนว่านะ ฮะไม่ชอบจ้ะไม่ไม่ชอบมุน นะคะ เพื่อนๆจ้า ต้มเธอเป็นสุกซะก่อนไม่ได้ทุบมันจะมีมุนเพื่อนว่ามันจะมีกระเด็นเพื่อนว่านะ ฮะต้มเธอเป็นสุกซะก่อนไม่ได้ทุบมันจะมีมุนเพื่อนว่ามันจะมีกระเด็นเพื่อนว่านะ ฮะหลา ปีกป่านานเนาะค่ะเนาะแกงหน่อไม้มันหอน โซดน้ำ ทุบจ้าทุบสดๆเลยจ้ายายมุก หลายคนหลายเบาค่ะห้าคนกับเบา นี่เป็นเธอยายมุกในเสื้อถุงสติ๊กเอามีกระเด่นจากเธอเนาะค่ะ ทุบหน่อไม้นะจ้าเพื่อนๆค่ะ เด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้าไว้ละอ้อมหน่อไม้ก่อนมาที่นี่จ้า ทุบหน่อไม้แกงนะจ้า มาเด้อค่ะ เพื่อนๆน้องๆพี่ๆสุขคนเด้อจ้าเด้อแกงหน่อไม้ปิ้งปลา เอซ่าคนมือจะแนวคนเอสเร็วนี่มีซ่าก็คือซ่าเพราะมันมีมีอ่างก็คืออ่าง เนาะค่ะเนาะจ้าท่านมีคอนเทนต์ไหมค่ะ มีมีพี่เลอคอนเทนต์ก็ดีไม่ทันในคลิปลงอยู่มื้อนี้ ค่อยเป็นไปค่อยไปจ้าเข้ามาแต่ศูนย์ ทักทายจ้าเพื่อนๆจ้า เดสุมุกสิพา ทุบหน่อไม้อ้อมไว้ตะแกงมื้อแรงก่อนเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้าเนาะ เห็นนะพันนั้น จ้ามันนั้นแก่ก่อนก็เริ่มมาอ้อมไว้สิ เนาะจ้าเนาะ คนผู้นี้มีมากมุนคักนะ หลายแนวเลยนะ ว้ายอะไรตกแล้ว เห็นเอสตอนเฮาทำงานพระเจ้าละเอสผือเด้ เฮามีแม่นนักแสดงเนาะค่ะเนาะ แล้วเธอมาฟ้อนมาลำมากับฟ้อนลำไม่เป็นนะยายมุกนะคะ อัน เอสเอสเลี้ยวก็หาแต่แนวคือคือแต่แนวเอสถ้าคนเบิ่ง เอสเถอะก็ได้ท่านคนเบิ่งเมื่อซุแนว คนผู้นี้นี่มากมุนคักได้ หลายแนวเลยได้ ว้ายอะไรตกแล้ว คลิปกันแล้วบอกค่ะมื้อนี้ นี่คลิปลงแล้วบอ ในคลิปลงแล้วบอกคอนเทนต์มีแน่แล้วบอกจ้า ในมุกนี่ไม่มีทุบหน่อไม้นะจ้าเพื่อนๆค่ะ พี่น้องเอ้ยได้ลง มาเด้อจ้าเด้อข้าวบ่แพ้มากินข้าวเฮินยายมุกเด้อค่ะเด้อ นี่แต่ข้าวบ่แพ้ข้าวนะจ้านี่อึดกินดอก มันก็ต้องได้เป็นอันนี้แล้วค่ะ ได้เอ็ดอยู่เอ็ดกินใช่ เอ็ดกินกันท่ายตอนลงคลิปกันได้ท่ายนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆค่ะมีคอนเทนต์เลยค่ะ นี่มีพี่เลอคอนเทนต์ก็ดีไม่ทันในคลิปลงอยู่มื้อนี้ ค่อยเป็นไปค่อยไปจ้ะเข้ามาแต่ศูนย์ไหมค่ะอืดอ้อย่าแล้วได้ค่ะหน่อไม้ก็เยอะอืดละ มันลาแล้วนะจ๊ะเนาะมันลาละ ทุบหน่อไม้นะจ๊ะ ไม่ชอบค่ะไม่ชอบจ้ะ ไม่ชอบเพราะมันละเอียดค่ะค่ะชอบเพราะมันเป็น ต้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นใหญ่ๆยายมุกเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า